สำหรับใครที่ชื่นชอบการวิ่งนะคุณผู้ฟังวันนี้มีโครงการดีๆจากหาดทิพย์มาฝากกันเป็นการวิ่งแบบชิลๆด้วยแหละคุณผู้ฟังหาดทิพย์ค่ะเขาได้จัดโครงการ HAADTHIP FAN RUN ซึ่งต้องบอกว่าเริ่มจัดกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้นะคะโดยวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมการออกกำลังกายค่ะเขาอยากให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพที่ดีและก็ระดมเงินที่ได้จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยไปช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนในครอบครัวเพื่อนฝูงและสังคมโดยรวมด้วยซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเขาจัดงานนี้มาต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าแล้วล่ะค่ะและในงานของปีนี้จะจัดขึ้นตรงกับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่บริเวณหาดสมิหลาตรงลานนางเงือกตรงนั้นนะคุณผู้ฟังก็จะเป็นการวิ่งแบบริมทะเลนะได้ชมบรรยากาศยามเย็นกันนะคุณผู้ฟังซึ่งค่าสมัครเนี่ยมีสองแบบค่ะคุณผู้ฟังแบบคู่นะมาเป็นคู่จูงมือกันมาคู่ละเจ็ดร้อยบาทแต่ถ้าสมัครแบบเดี่ยวมาคนเดียวเนี่ยสี่ร้อยบาทค่ะแล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นค่าสมัครแบบ วี ไอ พี คนละ หนึ่งพัน บาทค่ะซึ่งต้องบอกว่ารายได้ทั้งหมดจะมอบให้กับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลบางกล่ำอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งก็เป็นศูนย์ฟื้นฟูทางด้านกายภาพที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นศูนย์ส่งตัวมาจากโรงพยาบาลต่างๆด้วยต้องบอกว่าความพิเศษในปีนี้ค่ะคุณผู้ฟังก็คือทุกคนจะได้พบกับธีมงานวัดในแบบโมเดิร์นค่ะโอ้แค่ชื่อเนี่ยแค่ธีมเนี่ยก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะเขาจะเนรมิตพื้นที่ตรงนั้นนะคะตรงลานนางเงือกเนี่ยให้มันมีแสงแบบแวววาวระยิบระยับผสมผสานกับกิจกรรมเกมและการละเล่นต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยตกน้ำรำวงเวียนครกปาโป่งเกมสอยดาวแล้วก็มี prop ถ่ายรูปต่างๆพิเศษระหว่างเส้นทางเนี่ยก็จะมีรถเครื่องเสียงเปิดเพลงสนุกสนานให้นักวิ่งเนี่ยได้หยุดเต้นได้หยุดเซิ้งกันด้วยนะคะแล้วก็มีจุดบริการน้ำดื่มนะคะและก็มีไข่ทองคำให้นักวิ่งเนี่ยได้ค้นหาเป็น Easter egg ค่ะถ้าหาเจอก็นำมาแลกของรางวัลต่างๆหลังเข้าเส้นชัยได้อีกด้วยนอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมต่างๆไว้รองรับนักวิ่งหลังเข้าเส้นชัยด้วยไม่ว่าจะเป็นมินิคอนเสิร์ตมีอาหารอร่อยจากหลากหลายร้านค้าในชุมชนและลุ้นรับของรางวัลอีกเพียบเลยสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะขอเชิญชวนนะคะนักวิ่งสายบุญและผู้ที่รักสุขภาพทุกท่านมาร่วมวิ่งกับงานนี้นะคะมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งรันค่ะ HAADTHIP FAN RUN นะคะสามารถร่วมบริจาคโดยการสมัครวิ่งได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดอท รัน และใน Facebook HAADTHIP FAN RUN ค่ะหรือโทรไปได้ที่ฝ่ายกิจกรรมพิเศษบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด ขีดหนึ่งแปดต่อ ส องหนึ่งศูนย์ ค่ะฟ้าว่าวิธีที่ง่ายที่สุดน่าจะเป็นใน Facebook HAADTHIP FAN RUN นะคะ ขออ่อกระซิบดังๆตรงนี้ว่าทีมงานสวทสงขลาเราสมัครไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณน้ำเตยค่ะดีเจน้ำเตยดีเจตุ๊กตุนแล้วก็ฟ้าใสด้วย สมัครไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะเผื่อไปเจอกันในงานนะคุณผู้ฟัง สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ละค่ะ